ฮัลโหล ว้าว ทุกคนสวัสดีนะคะ ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นกล่องล้มไปไหม นี่คือของเล่นชิ้นใหม่ของเรา ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ตัวใหม่นี่เราแกะรอทุกคนแล้วดูกล่องเรายับเยินไปเลย นี่เป็นเจ้าทีเร็กซ์แต่ว่ามันมีเขานะคะทุกคนนี่ ว้าว ตัวใหญ่สีเขียวแล้วก็มีลายลายส้มกับเหลืองแบบนี้เลยนะคะ มีช่องใส่ถ่าน AA สองก้อน แล้วก็มีสวิตช์เปิดตรงนี้ ว้าว ว้าว โห ทำไมเดินไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่ให้เขาเดินดีกว่า โอ้โห เดินช้าอยู่ดีนะคะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร ถ้าเจ้าเดินช้าแบบนี้ เดี๋ยวเจ้ามาเจอกับแม่วัวตีกลองของเราดีกว่า นี่ อ่ะ เดินช้าฟังเพลงไปก่อนเลย นี่ ว้าว เดินช้าจริงๆด้วยนะคะ เพราะขาเท้าเขาเป็นแค่ลูกเลื่อนแบบนี้นะคะทุกคน นี่ นี่เดี๋ยวเรามาเปิดอีกตัวหนึ่งให้เขาเล่นด้วยกันดีกว่า นี่แก๊งต้วมเตี้ยมอยู่ด้วยกันแล้ว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย